แต่วันนี้ครับ คุณเรืองไกรเจ้าเก่า คุณเรืองไกรลีกิจพัฒนานะครับก็เป็น มือมือร้องนะแล้วก็การบ้านนี่ทำการบ้านมาเต็มที่เลยแล้วเที่ยวนี้
ค่ะ
วันนี้ไปร้องกกต เหตุผลที่ไปร้องกกตก็คือหวังว่าถ้าผลการตรวจสอบของกกตเนี่ยเป็นไปตามที่มีการตั้งข้อสังเกตนะครับกกตก็จะต้องส่งเรื่อง ไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอน คุณพีระพันธุ์นะครับจากตำแหน่ง รัฐมนตรีเพราะว่าไปถือหุ้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้พอคุณเรืองไกรออกมาขยับเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นเรื่องเลยแล้วก็แกก็มาพร้อมข้อมูลด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ที่น่าสนใจเนี่ยคือ เอาเอกสารขึ้นมาดูนิดนึง อันนี้ต้องขอบคุณเนี่ยค่ะ พี่แล้วแบบแกส่งไปเลย แกส่งส่ง อี เอ็ม เอส ของแกเลย
อืม
ส่งไปแล้วแกก็ให้ดูเอกสารที่น่าสนใจอะค่ะ เอามาให้สอง เอามาให้ดูสองข้อกันแล้วกัน เพราะว่า
ครับ
มันมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อค่ะ พาไปดูข้อห้าก่อนค่ะ ข้อห้าคือเอกสาร ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ คุณเรืองไกรชี้ว่า หลังจากที่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยได้รับปลดเกล้าไอ้ที่วงสีแดงอะค่ะ ไอ้ที่วงสีแดงเอาไว้อะ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยได้รับโปรดเกล้าเป็นรองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน
อืม
ตั้งแต่เมื่อสามกันยายนหกเจ็ดนั้น
ครับ
นายพีรพันธ์ยังเป็นกรรมการบริษัทอยู่ทั้งสามแห่งอะค่ะ
อืม
เน้นย้ำนะคะ ยังเป็นอยู่ทั้งทั้งที่เออเป็นกรรมการเออเป็นรัฐมนตรีแล้วค่ะ ซึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ย หลังจากที่เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทั้งนี้เห็นได้จากการจดแจ้งชื่อนายพีรพันธ์ ออกจากกรรมการบริษัทโสภาคอลเลกชันจำกัดและบริษัท วี พี Aerotech จำกัด
ครับ
ตามคำขอลงวันที่
อืม
สามสิบ ตุลาคม หกเจ็ด ค่ะพี่เป๊ป
อืมเป็นรัฐมนตรีสามกันยาหกเจ็ดเนาะ
นี่ไง สามกันยาใช่ แต่ว่าเนี่ยค่ะ มาจดแจ้ง จดแจ้งชื่อคุณพีรพันธ์ออกเนี่ยคือ สามสิบ ตุลาคมอ่ะ มันหลังแล้วอ่ะ
อืม
และตามหนังสือรับรองของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด ก็ยังรับรองว่าบริษัทระพีโสภาคจำกัด มีกรรมการอยู่สองคน คนแรกคือนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค คนที่สองคือนางโสภาพันธ์สารีรัฐวิภาคค่ะ
คุณแม่นะมารดานะครับ
อืม
ที่เสียชีวิตไปละในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดก็คือว่าเนี่ยหลังจากที่ดูมาทั้งหมดว่าเออเป็นกรรมการเมื่อไรออกเมื่อไรออกหลังเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ยข้อเท็จจริงเบื้องต้นประกอบเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและจากปปช.จึงมีเหตุอันควรให้กกต.เนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามของรัฐธรรมนูญ ตรวจสอบเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยและมีคำพิพากษาค่ะ
อืม
ว่านายพีรพันธ์เนี่ยเคยเป็นหรือยังคงเป็นกรรมการทั้งสามบริษัทข้างต้น
อืม
ในช่วงที่เป็นรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานแล้วหลัง สาม กันยายน หกเจ็ด จะเข้าข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตาม หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บห้าหรือไม่ค่ะ
อืม
อันนี้เรื่องจริยธรรมเลย
ครับ
อ่า
เพราะว่าประเด็นที่คุณเรืองไกรย้ำก็คือว่าสามกันยาหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
โปรดเกล้าเป็นรองนายก
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเดือนกันยาหกเจ็ดตุลาหกเจ็ดเนี่ยก็ยังมีรายงานว่ายังถือหุ้นอยู่สี่บริษัทนะครับหลังจากที่เป็นเป็นรองนายกแล้วก็บอกว่าหนึ่งพฤษภาหกแปดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยครับก็ยังมีชื่อเป็นกรรมการอีกสามบริษัทก่อนลาออกก็หมายความว่า ตอนเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ก็ยังถือหุ้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อห้ามนะครับในรัฐธรรมนูญอันนี้คือถ้าเป็นแม่คุณเรืองไกรเที่ยวนี้มาเนี่ยรายละเอียดนี่ยิบยิบยิบเลยนะ
ค่ะ
วันที่เมื่อไหร่ยังไงอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าในระหว่างเป็น รองนายกเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ก็ยังถือหุ้นในส่วนที่คงต้องรอในส่วนของกกตนะครับหลังจากรับเรื่องร้องแล้วเนี่ยจะส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้นี่โอ้โหถ้าดูแล้วนี่ถ้าข้อเท็จจริงเป็นตามนี้นี่ ต้องบอกว่าคุณพีระพันธุ์นี่จะจะตายน้ำตื้นเอาเลยนะคือกรณีถุงยางชีพเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วมันยังเบาๆครับยังไม่น่าถึงประเด็นถอดถอนเรื่องจริยธรรมเพราะว่าในฝ่ายของทางพรรคเองก็ชี้แจงว่าเนี่ยท่านพีระพันธุ์ก็คงไม่ได้รับรู้รับรู้ด้วยนะครับก็มีการเอาอะไรไปแปะแล้วก็บอกว่ามีการเอาชื่อออกหลังจากที่เห็นว่าเออมันไม่เหมาะสมแต่กรณีเรื่องของการถือหุ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วคุณเรืองไกรนี่ก็ถือว่าก่อนมานี่ปกติคุณเรืองไกรนี่แกก็ทำการบ้านมาตลอดนะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลข้อมูลอะไรนี้ต้องถือว่าเป๊ะนะครับเพราะว่าคุณเรืองไกรนี่เขาเป็น
ค่ะ
นักตรวจสอบบัญชี
ค่ะ
มาเก่านะครับเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ย ก็คือร้องกกตแล้วนะครับก่อนหน้านี้คุณสนธิญาณก็ร้องลักษณะ
ค่ะ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
และเห็นว่าสัปดาห์นี้คุณสนธิญาณสวัสดีเนี่ยก็จะไปร้องกกตเหมือนกันเพราะว่าการถอดถอนนี่มันต้องให้กกตยื่นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนะครับถ้ากกตเห็นว่ามีมูล ส่งต่อไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหงานนี้คุณพีระพันธุ์นี่อาจจะสะดุดเพราะเรื่องของถือหุ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหุ้นหนึ่งที่ทางคุณเรืองไกรก็บอกว่า ในส่วนของคุณพีระพันธุ์เนี่ยครับ ถือหุ้นครอบครองปรปักษ์ในลักษณะที่มารดาเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีหุ้นอยู่ แล้วก็คุณพีระพันธุ์เองไม่ได้มีการแบ่งปันมรดกที่ว่านะครับก็ถือครองมาเนี่ยจนครบหกปีก็ถือว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์เลยมีการแบ่งผลประโยชน์อะไรไปแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยครับหุ้นส่วนนี้ก็ยังเป็น
ค่ะ
ของคุณพีระพันธุ์เขา
ค่ะ
อันนี้จากหลักฐานที่ที่ที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องรอกกตเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าว่า
ใช่
ว่าฟังแล้วเป็นไปตามที่ทางคุณเรืองไกรตั้งข้อสังเกตไหมนะครับแล้วถ้าไปศาลรัฐธรรมนูญ ก็คงต้องรอว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องวินิจฉัยสถานะ การเป็นรัฐมนตรีของท่านพีระพันธุ์ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ค่ะพี่เป๊ปซี่คะวิเคราะห์หน่อยค่ะมีคนมองว่าเรื่องนี้เป็นการเมืองค่ะ
เออ มันตายน้ำตื้นนะคือคือประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้น แหมแต่ว่าก็ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้มาตลอดเนาะ
ค่ะค่ะ
ว่ามีคนที่จะเหมือนกับไปมองว่า ทางพรรคเพื่อไทยอยากจะเอากระทรวงพลังงานคืนแต่ว่าอย่างที่เคยคุยกับท่านผู้ชมมาตลอดนะครับว่าไอ้ดีลพลังงานอุตสาหกรรมแล้วได้
พลังงานคืนไหมค่ะ
กระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีช่วยเนี่ยครับมันเป็นดีลที่มันมีมาที่พูดกันมาตลอดเรื่องดีลลังกาวีเนี่ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการเหมือนกับว่ามีการเจรจากันก่อนที่คุณทักษิณเขาจะกลับมา ยี่สิบสอง สิงหาเนาะไอ้ดีลลังกาวีนี่มันก็เกิดต้นกรกฎาปีหกหกตอนนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มองว่าคุณพีระพันธุ์นั้นไป เดินหน้าไปเรื่องของปฏิรูปพลังงานมีการไป ลดอะไรทั้งหลายนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
นายทุนไม่พอใจจะเล่นงานแต่ว่าถ้าดูกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องการของการถือหุ้นถ้ามันเป็นไปตามที่เรืองไกรตั้งข้อสังเกตแล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยยืนยันว่าเนี่ยระหว่างเป็นรองนายกก็ยังถือหุ้นตรงนี้อยู่ถ้ามันเป็นไปตามเนี่ยโอ้โหเหนื่อย คุณพีระพันธุ์นี่เหนื่อยแต่ว่าประเด็นเรื่องที่มีการมองว่ามันเป็นเรื่องการคือมันก็มองได้ฮะก็แล้วแต่
เพราะ ทำไมเพิ่งมาตรวจสอบตอนนี้ตั้งนานก็ไม่ตรวจนะ
อืม อ่าแล้วก่อนหน้านั้นรู้ไหมหรือหรือไม่รู้
หรือรู้แล้วรอเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเรืองไกรนี่ก็เคยอยู่ อยู่เพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่พลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่พลังประชารัฐนะใช่ใช่
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ส่วนคุณสนธิญาณเนี่ยเขาก็เขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นอดีต สมาชิกพรรค
เอาแต่เขาอยู่ฝั่งลุงตู่ไง
แต่ที่มาร้องเนี่ยเออที่มาร้องนี่ก็คือคือตอนนี้ในในพรรคเอง ก็เป็นที่รับรู้กันนะครับว่า
ค่ะ
นักการเมืองที่อยู่สายลุงตู่เนี่ย กระเด็นกระดอนอ้าวแต่ว่าเสหิก็อยู่สายลุงตู่เหมือนกันนะ
ใช่ก็ยังป้องคุณพีอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่เพราะในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันก็มีมันก็มีสองปีกไง
ค่ะ
แล้วก็ปีกที่อยู่กับลุงตู่เนี่ยตอนหลังก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยก็เป็นข้อสังเกตที่คนก็มองได้ไงแต่ว่าเมื่อถ้าอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้คุณพีนี่ ลำบากครับก็ต้องรอครับว่ากกต.จะเคาะในเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ